สบายดีพี่น้อง ยามเช้าๆ หมดสุผู้สุคนเด้อ พวกเบิ่งนางปูเป้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พ่อแอเพิ่นอุ่นจักรถพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โอ้ย หลานข่อยเป็นตาแพงแท้พี่น้อง โอ้ย มาแต่วานนี่ บ่สบายดี มื้อนี้สบายดี ติดผู้เฒ่า เมื่อคืนนี่นอนนำพี่น้อง นอนนำอ้น เมื่อคืนนอนกับแม่จีด แม่จีดแล้วกะนะโมพี่น้อง แล้วกะปูเป้ เข้าไปนอนนำ สาวนุกกับสาวนอมพี่น้อง บ่ได้มาเลยเด้ บ่ได้มาแต่คืนนี่ เพิ่นไปนั่งหลิ้นเนออ้นเมื่อคืน สงสัยนอนพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ บ่ได้มาเลย หรือว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นนอนอีกห้องหนึ่งบ่ หรือว่าแนวใด หากย้านบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นประตูอัดอยู่เมื่อคืนนี่ อ้นก็มาช่วยข้าวพี่น้อง ช่วยข้าวว่าสิป่นกบกินกับหน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้อันนั้นเลย หน่อไม้นางนุก นางนอมเพิ่นซื้อมาวาน นางนอมซื้อ อันนี้ก็สิพากันไปหาขุดจี่หล่อพี่น้อง แม่จีดสาวนอมเพิ่นไปก่อนแล้ว สาวนุกให้เพิ่นอยู่เฮ็ดกินป่นกบพี่น้อง พ่อแอก็เอานะโมอยู่เฮือนเนาะเพิ่นเนาะ อ้นก็สิเดินทางไป มีคลิปเมื่อวานนี่พี่น้อง อ้นตัดต่อลงแล้วลงอีกเนาะพี่น้องเนาะ วานนี่ก็ขอโทษขออภัยนำ FC พี่น้องหมดสุผู้สุคน ตัดต่อผิดพี่น้อง อ้นนะ <coughs> ตัดต่อคลิปผิดพี่น้องเอ้ย วานนี่เนาะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ พี่น้อง สิได้อยู่บ่พี่น้อง จี่หล่อสิมีอยู่บ่ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่ฝนตกบักแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปูเป้ก็ไปนำเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมากนี่เฮ้ย มาเอาไหมเฮ้ย นอม นี่ สาวนอมพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
เบิ่ง เอาเหยียบ เหยียบ เหยียบ
โอ้ เป็นกลุ่มอยู่ ฮะ จีนมักก็ได้เห็ดอันนี้
บ่ เห็ดกอ
เขาเอาไปผัด เห็ดกอแดง อ๋อ
ไม่ยังแหละ
เห็ดอันนี้ก็แม่นเห็ดมันเน่านี่น้อม
อืม
มันเฒ่า
มันมา
อืม
ได้แล้วพอละ
ป่นแซ่บได้ โอ้โยนเยอะเลยเนาะ
เอาเต้
มากันบ่ได้เหยียบ
ไปให้แม่น้อมใส่มันเน่ามันได้ดิ
อืม
เนาะ
มาออกกัน
คนห้ำมัน
ปูเป้สบายดีปะลุงละ
สบายดี
เออหลานข่อยสบายดีหายนะไม่เฒ่าเวิร์กเวิร์กพี่น้องเอ้ย
ไปเรียกมา
สบายดีพี่น้อง
บ่ดี
ฝนตก
<laughs> บายดีมา
แม่บอกอันนี้แม่เมื่อกี้
บ่แม่น ฝนตกห้ามควายมันเมื่อวานฝนตกแห้งๆ
นั่นเราไปว่าเถอะ
เลาะมันบ่มีนี่ก็พากันย่างเมื่อแล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนตกห้ำเด้เฮาพัดคิดว่า
น้องมัน
ฝนตกแต่ว่านี่ย่านมื้อนี้มันขวัดนะ
เขาดิดบ่ออกเนาะ
เฮ็ดดินก็คันหาก็พอได้กินนะยามนี่หั้นน้อมเอ้ย
อืม แกงก็แซ่บได้ดี
เฮ็ดปวกก็หานำมื้อนี้แหละผัวกันหา บ่เต้กะ เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบอกโทรมาบอกแล้ว ขออยู่ต่ออีกว่ะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่แล้วแต่พี่น้องเพราะว่า โอกาสสิได้เมื่อบัดนี้บ่มีแล้วเนาะตัวน้อยอ้นก็เกิดลูกเกิดเต้าพี่น้องเอ้ย ยากลูกน้อยอีก เลาะไปทางนี้ งัวผู้ใดเด้หลายแท้ๆนี่
อยู่ตลาดอยู่ที่
มันแดดนะค่อย
เมื่อคืนนี่สาวนอม่วนขนาดเมื่อคืนนี่
แม่ว่า
หน้าพอเท่าพงเนาะ
เออเฮ็ดผึ่งเด้อเฮ้ย เฮ็ดผึ่งอะนะ ม่วนขนาดเมื่อคืนนี่นอนเฮืออ้นเลยเด้เพิ่นบ่ได้มา มื้อแลงนี่เพิ่นเว้าว่า มื้อคืนนี่นอนเฮืออ้นเพิ่นว่าบางทีมื้อแลงเพิ่นสิมานอนเฮือนอ้นพี่น้องเปลี่ยน นอนเฮือนหลังนั้นแหน่เฮือนนอนหลังนี้นี่เพิ่นว่า
เออจ้ะ มีทางนอนพี่น้องเอ้ยทางเด็กก็ได้
หลังใดก็ได้
เฮ็ดกำออกมาแต่คนตกห้ามใส่เปื่อยหมด
อืม
เขาจะกินแต่แกงให้พวกนี้ได้
เออแกงเฮ็ดให้แซ่บนะ
เฮ็ดตัวหนึ่งอะเบื่อได้นอม ย่านเด้อพี่น้องเอ้ย สนอมว่าเฮ็ดกินได้เฮ็ดหาดว่ะ
เฮ็ดหน้า
เฮ็ดอานะเฮ็ดเผิ่งบ่เฮ็ดหยังนี่ดิ นี่คือสิเฮ็ดกินได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่เลย
ใบไม้ปกไว้นี่
เฮ็ดเพิ่ง
เฮ็ดเผิ่ง
อืม
แกงใส่หน่อไม้เด้อ
เออแกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้แซ่ มันก็ออกแบบนี้นะ
ปูเป้เว้าพี่น้องเอ้ย
ว้าวนู่นเด้
เบื่อตายแล้วเออยังก็คันเบื่อเฮ็ดเบื่อแล้วตายหมดทุกคนเพิ่นว่า เฮ็ดหยังแม่เออเฮ็ดเพิ่งแม่จีดได้แล้วนี่
นี่
นี่ว่ะเออรู้จักโซอีก นี่เพิ่นว่า
เอาขุดหยัง
เก็บผักค่ะแม่เมื่อกี้ก็แจวกบ
ถุง
เออเก็บผักเลยพี่น้อง
เก็บยังอีโตน
อ่ะ ให้น้อมเบิ่งได้น้อมฮู้
เก็บยังน่ะ
เออเฮ็ดเพิ่งแม่
เพิ่งเพิ่งโอ้งามแท้มันเน่าแล้วก็มีนะ
มันเน่าแล้วบ่ลูกเก็บเอาเพียงตัวมันเน่า
บ่เอาตัวมันเน่าหั่นเป้
เอาตัวมันบ่เน่าแล้ววะ
เก็บไว้ขนาดรู้กันยังไง
วับๆเลยลูกโต
วับวับ
ไว้เอาไว้ก็ไว้
อืม
มื้อเช้านี่บัก
เอฟซีฟังมันเมาค่ะ
เมื่อคืนนี่มัน
อืม
โอ้
หูมึงหาได้บักอันน่ะหายบักโมหายให้แท้เนาะบักอันนี้วะ
บ่
เออ มันรับไปแล้วก็เว้าเลย
เนาะ
บ่เป็น
เอฟซีถ้าพังถ้าพังก็ไปแล้ว
อืม อืม
ถ้าจบเอา
เด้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 นี่เดี๋ยว
เฮ็ด
ว้าว
เฮ็ดเพิ่งบ่แม่
เฮ็ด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 
นี่
เพิ่งไอ้เพิ่ง
นิสัยเบิ่งแน่ โอ้เฮ็ดเพิ่ง เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดน้ำมา
เฮ็ดพึ่ง ขอเฮ็ดพึ่ง
เป้โตบ่คิดฮอดบ่โพโต
คิดฮอดแล้ว
คิดฮอดแหละว่ะ
คิดฮอดพ่อแพน
ฮอดแล้ว เขาก็เว้านั่นล่ะ
คิดฮอดพ่อแพนบ่
ฮอดแล้ว
เฮ็ดตัวที่รอ
กะลมดีกะลมนี่
คิดฮอดแล้ววะ
พ่อ
เห็นแล้วพี่น้องสะนอมเห็นฮู้แล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิเจอโตหรือบ่ ฝนตกห่ำมันบ่อยากเห็นข่อยเนาะน้อมเนาะ
อืม
ได้ถึงแล้วเฮ้ยอ้าตื้นฝนตกห่ำมันแฮ่งตื้น
<laughs>
มานๆเห็นแล้วขุดแม่นอม
มัน แม่นบ่ตัวอ่านบ่
แม่นแม่นเป็นหวั่นอยู่เด้
บ่แม่นก็แม่น บ่แม่นก็แม่นนะ
เด้หวั่นมันเห็นบ่
เออ
เด้
เออ
แม่นแหละ
เฮ้อมานี่ได้คุดแล้วบัดนี้
ไปไปพูดใส่เมียว
กำลังจมว่าบ่ได้เสียแฮงเนาะน้อม
อืม
นั่นแม่ช่วยที่แทง
โอ้พุทธ
อืม
บ่เป็น
เยียมันเลยสิแพงมันค่อยสิเซิงไว้ว่านั่นน่ะ
บ่เป็น
เออไผสิถึงว่ะขุดเพิ่นว่ะ
ส่งไว้
เออถึงไว
คุดคุด
อือ
คุดๆบอก
เออ
เซิงแล้วนี่ นี่
อืมอยู่ในเงาไม้เลย พี่น้อง
เย้
อืมเย่
เราได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาใส่นี้ ใส่นี่มัน
เออมันก็ไปเองมันใส่เส้นมันก็ไปเองมันเลยลูก
ไป
ที่จะคอยบ่หลาย
แม่จีดถึงแล้วไง
อ๋อตัวต่อไม้ได้ไม่จีดเลย
อยู่ใส่หูมันอยู่ใส่นี่
นี่ไงนี่แหละต่อไม้เลยนี่ ปะสะบก
นะเฮ็ดเพียง
เอามันเอาได้
ก็ขุดลัดไปเลย ลัดเลยลัดเลย ลัดมาทางพี่
เสียฮู้แล้วค่ะ
บ่เสียนี่
ไกลงูมันไปทางเดย
มีหูไปทางนี้นี่ระหว่างนี้ อืม
ฮะ
เออลาไปทำเจ้าอะไรเดี๋ยวจ้ะ
อันเด็ เด็ เด็
ซับแล้วสิซับแล้ว
งัง ถูก โหมันมาสิ ตับอยู่สิ โอ้ งับไปเป๊ะ คือโหมันมาสิ
มาเองมัน
ยับออกเสียมดาบเสียมสิถึกยับออกเออ
ซับแล้วซับแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วซับแล้ว
ยังบ่ได้ซับ
ซับแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย น่าจะซับ
ได้แล้วมาได้จิโร่พี่น้องหากระขุดได้สามตัวมันด่องได้นอมบริดขา
ยังไม่ได้ค่ะมั้ง
เออคุณเห็ดสบายแล้วเพิ่น
แม่จีด เห็นแล้วพี่น้องแม่จีด
ออกแล้วจ้ะ
เห็นควายแล้วป้าผักขะเมกพี่น้องน่ะแดงเปื้ออยู่เก็บไปกินกับป่นกบนะพี่น้อง
ใช้ละหูมัน บ่เป๊ะ
ออกอะที่
ใช้หูเป๊ะ
เห็นได้หลายอยู่นี่ หรอ
ช่วยหลาย
พี่ฮะ
มันไม่เมื่อยได้เป็นดินที่ตาย
เอาหน่อยไหมฮะ เอาหน่อยไหม
เด็ก
คือดินบ้านเฮาแห้งเมื่อย
ถึงแล้ว
เย
มาไม่กิน้อ่ะเป็นดินที่ทรายไปเมื่อยเนาะ
นี่คือทรายมันเลิกนั่นแหละ
เราเห็นแล้วจ้า
เห็นแล้วจ้า เก็บ
ผักไข่เม็ด
ผักขะเมกพี่น้อง
เอามากินกับแจ่ว
กบ
แจ่วกบเนาะ
ลบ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 
กินกับแจ่วอบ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 
แจ่วกบ นี่นี่นี่
อันนี้ไม่ใช่ไง
ยอดนี่เป้เก็บไว้นี่นี่เป้นี่
เด้อ
นี่นี่
อีเป้บ่เห็นนี่เป้
เฉยว่ะ
เฉยเฉยอยู่ เป้
มื้ออื่นก็เมื่อมื้ออื่นแล้วว่าเมื่อ มื้อฮื้อพุ่นละว่าวันคานพุ่นละว่า
ฟังเบิ่ง
ได้ที่ควายนี่นอม ในคุ้มอ่ะ
เห็นเลย มาเก็บผักสเม็กก่อน
ไป แม่ไปคุดจิล่อ
เก็บผักสะเม็ก เมื่อไว้กินเลยสะนอมเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักสะเม็กพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดอ่อนๆนี่ ผักสะเม็ก
ไป
ไปเฉยลูกเก็บผักขะเม็กก่อน
แม่นเมื่อละแดงๆยอดผักขะเม็กพี่น้อง
เสียดายเอาคู่มาหน่อยเนาะ
นะ
ไปลิงก่อน
เขาจะไปเล่นไปละ ไปเล่นใส่เด้เนาะ
ลิงนี่
แต่ยอดอ่อนๆ
นางปูเป้ชายป่วน
เอาลืมเอาถุงมาเนาะ
เออเก็บใส่ถุงยาง ไอ้ก็อยากว่า
พากันเก็บแหละพี่น้องเอ้ยเก็บผักขะเม็กเก็บผักติ้ว สะนอมเพิ่นจะเมื่อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดร้านขายเฟอขายลาบเด้ พอดีเลยพี่น้องเอ้ยผักนี่
สิมาตั้งคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้แบบนี้
ฮะ
สิมาตั้งคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ฝากติดตามช่องสะนอมพาแซ่บนะพี่น้องเอ้ย
ติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นกลับเมื่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดคลิปคือเก่าเพิ่นว่า ตั้งเฮ็ดคลิป FC เบิ่งเท่าไรก็เอามื้อละคลิปไป
เมื่อละคลิปก็เอาเห็นเด้ซะ แต่ดีกว่าเฮาบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ
ขายเครื่องไปนำ เฮ็ดคลิปลงไปนำ
คลิป
อัปเดต
น้ำ
FC ผู้เพิ่นฮักเฮาผู้คิดฮอดเฮาก็มีน้องเอ้ย
แม่นเลย ผู้ฮักเฮาก็หลายผู้สร้างเฮาก็หลาย
อืม
แล้วแต่
คนเฮามันก็มีคนฮักคนซังแหละน้องเอ้ยมีคนฮักเฮาหมดในโลกมันก็บ่มีแหละ
อืม อืมนะ
ผักติ้วนี่
เจ้าผักติ้ว
เออมึงงา มึงงาปักบัดนี้มา
เบิ่งพี่น้องยอดผักติ้วนี่ แม่ มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย
ยอดอ่อน
เบิ่งพี่น้องปูเป้กะ ไห้อยากเมื่อพี่น้อง สาวนอมกับแม่จีดไปยังหาขุดจี่หล่อเก็บผักอยู่พี่น้องเอ้ยอ้นก็สิพาหลานเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พาปูเป้เมื่อก่อน ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าปูเป้ บ๊ายบาย แม่จีดก็อยู่พุ่นพี่น้อง สาวนอมก็อยู่ส่วนพุ่น ปูเป้อยากเมื่อแล้วพาปูเป้กลับก่อนพี่น้องสบายดีเด้อ